สิ่งต่างๆรอบตัวเราเนี่ยมันเริ่มจะเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อนก็จะรู้สึกร้อนมาก อากาศหนาวก็จะหนาวมาก ล้วนเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่า โลกกำลังจะไม่ไหวแล้ว สวัสดีค่ะ วันชลีพรบุญทันค่ะ เจ้าหน้าที่ศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุง เดิมพื้นที่แห่งนี้ค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่ามาก่อน แล้วก็เป็นที่ทิ้งขยะที่แถวชุมชนแถวนี้ค่ะ ได้เอาขยะมาทิ้งเนาะจากนั้นก็ปตท.เข้ามาพลิกฟื้นพื้นที่แห่งนี้ให้กลายเป็นพื้นที่ศูนย์เรียนรู้แล้วก็เป็นป่าโดยทั้งหมด สิบสอง ไร่ แบ่งออกเป็น สาม ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนอาคารนิทรรศการเพื่อการเรียนรู้ตรงนี้เป็น สอง ไร่ค่ะ ส่วนที่สองเป็นพื้นที่ของพื้นที่แหล่งน้ำ แล้วก็ส่วนที่สามเป็นพื้นที่ป่าค่ะ ซึ่งมีพื้นที่ประมาณ เก้า ไร่นั่นเองค่ะ ภายในพื้นที่ศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงค่ะ ก็มีจุดไฮไลท์หลายจุดเลย ไม่ว่าจะเป็นกำแพงดินบดอัดนะคะ ซึ่งเดินเข้ามาก็จะเห็นเป็นลักษณะ กำแพงดิน เป็นแนวทางเดิน แล้วก็ตลอดแนวกำแพงดินเนี่ยก็จะมีนิทรรศการเมล็ดไม้อยู่ ซึ่งนิทรรศการเมล็ดไม้เนี่ยก็จะบรรจุในเรซินใส ผู้เยี่ยมชมที่เดินเข้ามาเนี่ยก็สามารถมาเรียนรู้ได้ด้วยตนเองได้ แล้วก็จะเป็นห้องนิทรรศการ ซึ่งห้องนิทรรศการเนี่ยค่ะก็จะพูดถึงในเรื่องของ การพึ่งพาการของมนุษย์คนป่าเมืองอ่าแล้วก็ผลกระทบของสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในประเทศไทย รวมทั้งไทม์ไลน์การปลูกป่าของปตท.นั่นเอง แล้วก็จะมีในส่วนของพื้นที่ป่าเก้าไร่ที่พูดไปเบื้องต้นนั่นเองนะคะ ว่าเป็นพื้นที่ระบบนิเวศที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นป่าที่ใกล้เคียงกับป่าธรรมชาติมากที่สุด นอกจากนี้จุดไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้เลยก็จะเป็นสกายวอล์คค่ะสกายวอล์กเนี่ยค่ะก็จะเป็นทางเดินเยี่ยมชมธรรมชาติค่ะ ตลอดแนวทางเดินก็จะมีป้ายพันไม้ แล้วก็ให้เราเรียนรู้สังคมพืชไปด้วย แล้วก็จะเชื่อมต่อกับหอชมป่าที่มีความสูง ยี่สิบสาม เมตรค่ะ สามารถชมวิวทิวทัศน์ได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย การมีพันไม้ท้องถิ่นทำให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ได้ช่วยอนุรักษ์ฟื้นฟูระบบนิเวศมากยิ่งขึ้นค่ะ เช่นพันไม้พื้นถิ่นที่เติบโตในบริเวณนั้นๆเงี้ยก็สามารถบ่งบอกได้ว่ามีสิ่งมีชีวิตชนิดใดบ้างที่อยู่แถวนั้น นอกจากนี้ก็ยังเป็นตัวบ่งชี้ทางระบบนิเวศได้อีกด้วยค่ะ และก็ยังเป็นจุดอนุรักษ์ฟื้นฟูพันไม้ในอดีตที่เคยมีอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์นั่นเองค่ะ ก็ คิดว่าป่าในกรุงมีผลต่อความรู้สึกของคนเมืองนะคะ เพราะว่า คนเมืองส่วนใหญ่เนี่ยจะอาศัยหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ในอาคารตึกรามบ้านช่องหรือว่าถนนหนทางประมาณนี้แล้วก็ ศูนย์เรียนรู้ของเราเนี่ยก็จะมีป่าอยู่ด้านในซึ่งเป็นป่าที่ใกล้เคียงกับป่าธรรมชาติมากที่สุด หลายคนอาจจะมองเรื่องของป่าหรือธรรมชาติว่าถ้าเกิดเราจะไปที่ป่าเราจะต้องเดินทางออกไปต่างจังหวัด แต่ทีเนี้ยการมีพื้นที่ป่าที่อยู่ในกรุงเทพหรืออยู่ในเมืองแบบนี้ก็จะทำให้คนรู้สึกว่าป่าหรือธรรมชาติไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลย อยู่ใกล้ๆตัวเรานี่เอง ในการเข้ามาเยี่ยมชมในพื้นที่ของเราก็ยังสามารถสร้างแรงบันดาลใจในการอนุรักษ์แล้วก็ ฟื้นฟู ธรรมชาติได้อีกด้วยค่ะ คนรุ่นใหม่เข้าใจเรื่องธรรมชาติในด้านของการอนุรักษ์พันไม้หรือว่าการอนุรักษ์พืชพันธุ์ต่างๆที่มีอยู่ในกรุงเทพมหานครของเราหรือว่ามีอยู่ในทุกๆพื้นที่เลยเพราะว่ากว่าเมล็ดไม้เมล็ดหนึ่งเนี่ยจะงอกออกมาต้นไม้ก็ต้องเจริญเติบโตแล้วก็ถูกดูแลจนกว่าจะสามารถผลิตเป็นเมล็ดได้ค่ะตรงนี้ก็จะสามารถทำให้ผู้เยี่ยมชมได้เห็นในส่วนของความสำคัญของการอนุรักษ์ต้นไม้ให้คนรุ่นต่อไปอะค่ะได้เห็นเมล็ดไม้ที่หายากเหล่านี้ พื้นที่เล็กๆของศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงแห่งนี้ค่ะที่เป็นพื้นที่ป่านะคะก็สามารถให้ประโยชน์หรือให้คุณค่ากับ ประชาชนหรือว่าสังคมมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นด้านการผลิตออกซิเจนดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่าช่วยลดอุณหภูมิ รอบๆได้รวมทั้งเป็นพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจหรือว่าเป็นสถานที่ฮีลใจของประชาชนทั่วไปที่ได้เข้ามาสัมผัสแล้วก็ใกล้ชิดกับธรรมชาติค่ะ ศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงเป็นตัวอย่างพิสูจน์ว่าเมืองและธรรมชาติสามารถเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืนและงดงาม